สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับครูครูพ่อกระเทือนนะครับ หาอยากหากินที่เก่าแล้วครับ เมื่อนี้มาใหม่ อ่า คันแท่หน้าใหม่ เนาะ เปลี่ยนหมองใหม่ก่อน มึงยานี่ย่างไปเลาะไม้หนึ่งนะครับไปเลาะมาแล้ว พ่อเจ้าที่ครับ ดำปึ๊ดเลย <laughs> ก็เลยเปลี่ยนมาใส่บางพีครับ ตกใจวันเศร้าอยู่เนาะเจ้าที่เพิ่น แค่นี้อยู่เพิ่นบ่ยกข้อใส่ เมื่อวานนี่ไปใส่ทั้งหนองนะครับไปใส่ทั้งหนองแล้วมันบ่ได้ครับ เขาเจ้าหา หอยหาปูน้ำขั้นขั้นหน้าที่เฮาใส่ครับ มันนี่ปลามัน มันตื่นมาไกลมาไกลเบ็ดนะครับ ได้แต้มเดียวครับมื้อเช้านี้ ได้ แต้มเดียวเครื่องโล มื้อนี้เลยมาใส่น้ำคันหน้าเบิ่งว่า คือสิบ่มีไอ้ ซุมเขาเจ้าหาหอยหาหยังยามมื้อคืนดอกครับ เดี๋ยว ไปหาใหญ่เบ็ดก่อนครับมันสิค่ำครับ ครับผม ยามรอบแรกเนาะจังสิเป็นจังไดครับ ไปเบิ่งกันแต่มื้อนี้ อ่าอากาศดีครับมื้อนี้บ่ลม อากาศเอาปลาน่าจะออกครับบ่คือจังตอนมันลม หลังแรก เหยื่อตาย สงสัย อีปูกินครับ เสียบเหยื่อมันครับ ถ้าอันบ่คือเนาะ คันเทนาคันนี้นะ คู่ก็สิย้ายไป หลังคู่ครับไปอยู่ฝั่งคู่ทางพุ่นเสียงป่ามันสวบดี เดี๋ยวลองเบิ่งจักรอบสองรอบก่อน เที่ยมันคือ หลังนี้ก็ร้อนอีก สงสัยสิบ่คือแล้วล่ะครับ ครับ ยังตามหาแต้มแรกอยู่ครับอย่ามาสี่หลังละสามหลังสี่หลัง อู้ หลังนี้ ขั้นลมครับโอ้ปลาเขาติง แต่บ่รู้ว่าจะอยู่บ่เนาะ บ่รู้ว่าจะอยู่บ่เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ บ่อยู่ครับ โอ้มาสาพุด <laughs> มาสาพุดครับ บ่อยู่ซ้ำ นะครับ ขั้นนี้เบ็ดเจ็ดหลัง เนาะ ท่านได้อีกเตรียมอยู่ครับเดี๋ยวถ่ายเบื้องขั้นต่อไปครับจะเป็นยังไง <laughs> ท่านได้เก็บเตรียมได้เลยครับมื้อนี้ ซองหลังที่สามนะครับเบ็ดติงครับเตบลูสิอยู่บ่ น่าจะเป็นปลาเค็งครับน่าจะรุดแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ปลาเค็งครับ ไปอยู่ซ้ำ โอ้อยู่อยู่ครับ ครับ เข็งเงี้ยครับว่าปลาเข็งซีพีครับ เงี้ยครับ อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ เห็นครับ ตัวนี้ครับ สำฝ่ามือเลย เบื้องขนาดครับ จำจำฝ่ามือพอดีครับ ใหญ่ยัง ใส่เบ็ดขั้นเนาะครับถ้าลังใดมันถือแล้ว ใส่มันเก่านี่มันจะบ่ค่อยกินครับต้องยับ ยับหมองไม้เนาะยับไปจักหน้อยครับ ยับ <coughs> ครับผมบรรยากาศตอนเช้าเนาะ เมื่อคืนนี้ ได้ยามเบ็ดอยู่สองรอบ หนาวแห้งครับได้สองแต้มแต่บ่ได้ เอ่อ ได้บ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เนาะ หนาวเลยไปจับโทรศัพท์ นี่ ร้อนครับ กลับมายังสิกู้ครับ ครับหลังนี้ลากลมเนาะครับบ่รู้สิอยู่บ่ เบิ่งกันครับ โอ้ยมะนาวแท้มื้อนี้ โอ้ อยู่บ่ โอ้อยู่อยู่ครับ ใส่สวย ใส่สวยเยอะครับ ขั้นนี้นะยามห้าเมื่อกี้ได้แต้มเดียวครับ เหลือ ฝั่งทางนี้นะครับเมื่อคืนนี้ที่ใหญ่มาได้แต้มหนึ่ง กับฝั่งนี้ <laughs> ฝั่งละแต้มรอบเช้าบ่รู้สิเป็นจั่งใดนะครับ รอบเช้าได้แต้มเดียวครับ <laughs> อากาศมันหนาวปลามันบ่ค่อยออกปานใดครับ หนาวแห้ง เมื่อคืนนี้จนบ่ได้ยามเบ็ดนะครับได้ยามเบ็ดอยู่สองรอบ รอบแรกได้ปลาเค็งตัวหนึ่ง รอบสองได้ปลาได้ปลาค่อเนาะสองตัวนี่รอบเช้ารอบที่สาม ได้ตัวหนึ่งนะครับ พอได้กินบ่มันมาได้ครับมื้อนี้ นี่ของ ของเมื่อคืนครับอันนี้ ของเมื่อคืนนี่ นี่ของ เช้าของยายครับหน่อยก็มู เค็งกินร้อนมากครับ นี่ มันซ่อนในตัวปลาเค็ง ไงครับ ปลาเค็ง นะครับ มื้อนี้ก็ประมาณไว้ได้นะครับได้ได้สี่แต้มสรุปได้สี่แต้มนะครับ เดี๋ยว มันเป็นน้ำอากาศพร้อมครับมื้อนี้ คืนอากาศหนาวแห้งครับ จนบ่อยากมาลุกยามฮอดเบ็ดครับหนาวแห้งโพด กับมือหมานมือบ่นะครับพอได้กินอยู่แล้วครับนี่สี่แต้มนี่ก็ได้ ครับ ไปพ้อกันใหม่เนาะครับมื้อนี้ขอ ลาไปก่อนนะครับ